สวัสดีครับพบกับผมช่องเกษตรต่างแดนครับ วันนี้จะพา พี่น้องมาชมการปลูกผักชีในจอกนะครับ ตัวนี้ จะเป็น ผักชีหยอดหลุมนะครับ หยอดหลุมมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นดินปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ดินปุ๋ยมะพร้าวใส่จอก พี่น้องก็เจาะรูไปก่อนเลยนะครับ แล้วพี่น้องก็ถอนมาเลยครับค่อยๆถอนนะครับตัวเนี้ย ค่อยๆถอนมาเลยครับ นี่ ถ้าลองเราหยอดใส่ หลุมอย่างนี้ครับรากเขาจะเดินเต็มนะครับ ติดง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ค่อยใส่อย่างนี้ครับ ค่อยๆกด อย่าไปกดแรงครับถ้าลองกดแรงปุ๊บคอจะหักนะครับ ค่อยๆกดลงนะครับ แล้วก็ กดไว้นิดนึงนะครับ ถ้าพี่น้องยังมองว่า เอ๊ะมันจะพอกินไหมหรือว่ากอมันเล็กไปนะครับ พี่น้องก็ใส่สองนะครับ เจาะ ข้างนี้เลยครับ นี่ครับใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถปลูกในจอกเล็กๆได้นะครับผักชีเนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับ ลองสองต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่3 วันพี่น้อง เริ่มติดแล้วครับ3 วัน ก็ดีของการชำก็คือติดง่ายครับ3 วันคือเตรียมตัวติดรากแล้วครับเนี่ย ถือว่าไอเดียดีมากครับ ปลูก ไม่ต้องวางพื้นครับ คือทำห้านขึ้นมาเนาะ ทำห้านตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ ต่อท่อน้ำ เป็นระบบน้ำหยดนะครับตัวนี้ ส่วนมากจะปลูกใส่จอกนะครับ อันนี้ก็ใส่จอกเหมือนกันครับ คือความโตนี่จะโตเร็วกว่า ปลูกที่พื้นดินนะครับ เพราะว่า เราใส่น้ำนี้เนาะน้ำมันถึงครับ น้ำถึงแล้ว ก็อิ่มน้ำได้ง่ายครับ เพราะว่า น้ำไม่สูญเสียครับ
เป็นไงเดือนนี้รับเท่าไหร่รับทรัพย์เท่าไหร่ สามนะ รับขึ้นมาเยอะเลย ก็ เรื่อยๆอะ
ถือว่าเป็นไอเดียดีครับ เพราะว่ากันแมวกันอะไรมาชนจอกลมเนาะ ถ้าเราระวังพื้นก็ อาจจะเสียเนาะ อันนี้เขามาทำให้ไม่เสียหายเลยครับ เพราะว่าการสูญเสียน้อยมากครับ แล้วก็ หญ้าเนาะหญ้ายังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า สูงจากพื้นดิน น่าจะประมาณ เม็ดได้ไหมครับ เม็ดหนึ่ง จากพื้นดินไปหา จอกครับ ถือเป็นไอเดียดีมากเลยนะครับ หรือพี่น้องท่านใดอยากเอาไปทำตามทำได้เลยนะครับเนี่ย ลองดูก็ได้ครับ หรือว่าไม่ต้องเอา เป็นตะแกรงนี่ก็ได้นะครับ เอาเป็น ไม้เนาะไม้บ้านเราเนาะแล้วก็วางนี่ครับวางอย่างนี้ ครับวางอย่างนี้ ถือเป็นไอเดียสุดเจ๋งครับ จะไม่วางพื้นเลยครับเนี่ยจะใส่บนห้านอย่างเดียวครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ